ขอโอกาสพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ ทุกรูปทุกนามตลอดทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์ ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านทุกคนวางมือลงเสีย วันนี้เนาะ ทาง วัดป่าดงหนองหลุบ แม้ยังไม่ได้เป็นวัด หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาพระอาจารย์กู่พระอาจารย์กว่าพระอาจารย์เกิ่ง ท่านเคยมาเป็นต้นนะพร้อมคณะศิษยานุศิษย์ มาพักปฏิบัติธรรมเผยแผ่พระกรรมฐาน เพราะฉะนั้นจึงเป็นวัดในตัวแม้ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ก็เรียกว่าวัดไม่ผิดเพราะเป็นถิ่นบูรพาจารย์ เพราะฉะนั้นเด้อ นอคุณโยมพ่อพันเอกธเนศวงศ์ชะอุ่มนอพร้อมด้วยคุณนาย แล้วก็ญาติธรรมทุกฝ่ายญาติโยมทุกคนครูบาอาจารย์ วันนี้หลวงตา มีโอกาสได้มาร่วมเห็นแล้วก็อิ่มใจ อิ่มใจทำไมจึงอิ่มใจ เพราะว่าชีวิตของคนเราในโลกมนุษย์นี้นั้น เราทุกคน อันนี้พูดสรุปเลยนะ ถ้าจะพูดธรรมะที่หลวงตาจะพูดนี้ชั่วโมงก็ไม่จบ2 ชั่วโมงก็ไม่จบแต่คุณพ่อนายพล <laughs> มันยาว เพราะฉะนั้นจึงขอสรุปสั้นๆว่า มนุษย์โลกนี้เป็นภพภูมิที่ทุกคนมาท่องเที่ยว อาศัยพาสปอร์ตคือบุญ อย่างที่เราท่านทั้งหลายบำเพ็ญในวันนี้ ทั้งทาน นิบริจาคทานทั้งผ้าไตรจีวรทั้งจตุปัจจัยไทยธรรมและอื่นๆภัตตาหารเป็นต้น อันนี้ทานกุศล ทำไมพระพุทธเจ้าจึงแสดงไว้อย่างนี้เพราะทุกคนมาสู่โลกมนุษย์นี้ปรารถนา โภคสมบัติ เพราะฉะนั้นมาสู่โลกมนุษย์นี้จึงมาบำเพ็ญกุศลบารมีธรรมในส่วนโภคสมบัติ ก็คือทานะ กุศลนั่นเอง เห็นไหมถ้าผู้ใดทำไว้ดีแล้ว สมมติว่า วีซ่าหมด สรุปนะ เพราะทุกคนมานี้นะอาศัยพาสปอร์ตคือบุญเขาก็ออกวีซ่าให้ทุกคน เมื่อวีซ่าใครหมดก่อนคนนั้นก็กลับก่อน เห็นไหม อาศัยบุญอาศัยกุศลก็มีโอกาสมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์อีก เมื่อมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ผู้ใดให้ทานมาดี เมื่อมาแล้วไม่ลำบากเรื่องโภคะสมบัติ ทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุแห่งบุญนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ใครมาสู่โลกมนุษย์ให้ บำเพ็ญทานกุศล นอกจากนั้นก็ให้บำเพ็ญศีลกุศล ทำไมจึงให้บำเพ็ญศีลกุศล5ข้อนะของโลกมนุษย์เรา เพราะทุกคนมาสู่โลกมนุษย์ปรารถนาตาดีหูดีจมูกดีลิ้นดีกายดีและก็ใจดีด้วย ปรารถนา อย่างนั้น เพราะฉะนั้นศีล5ข้อนี้สีเลนะสุขติงยันติจากมนุษย์ไปสวรรค์ก็ได้มามนุษย์อีกก็ได้ สีเลนะโภคสัมปทา ถ้าสมมติว่าเราให้ทานอย่างนี้ด้วยจิตอันเป็นบุญเป็นกุศล ไม่ได้เบียดเบียนใครมา มันจะเป็นโภคสมบัติ เห็นไหม เมื่อมาสู่โลกมนุษย์มีโภคสมบัติก็ไม่พินาศฉิบหาย อยู่แบบเย็นๆเลย เห็นไหม เพราะอานิสงส์ของศีลนั่นเอง และ สีเลนะ นิพพุติงยันติผู้ที่จะไปพระนิพพานได้ก็ต้องอาศัยศีลอีก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนให้ เจริญศีลกุศล สุดท้าย ทุกชีวิตมาสู่โลกมนุษย์ ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตาม ที่ได้เหมือนกันนั้น น่าคิด คุณพ่อในผลน่าคิด หลวงตาในประเทศที่ใดลองถามดีใจไหมโยมที่เกิดมาโลกมนุษย์ดีใจ ตอบดีใจกันทั้งนั้น ใช่ไหมคุณพ่อในผล เนาะ ดีใจ แต่พอหลวงตาพูดให้ฟังอะโหล เทวดาให้หยุดเลยนะ มันเป็นอย่าง
ไฟดับ ก็ขึ้นครับ
ฮะ
ไฟมันบ่พอครับ มันน้อยครับผมมันก็เลยตัด
ดับแล้วก็เศร้าตัวเนาะ เนาะโอ้มาแล้ว อันนี้ เนาะ นี่ยังไม่มาเลย อ้าว ฟังสั้นๆทีนี้เนาะเดี๋ยวไฟจะดับก่อน พอหลวงตาถามว่า โลกมนุษย์ทุกคนมาแล้วผมงอก แล้วใครดีใจ ตาฝ้าฟางบอดได้หูหนวกตึงได้ ร่างกายสะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็นหย่อนยานตรงเตงตกกระอ่อนเปี้ยเพลียแรงลงตามลำดับ เหนื่อยลงเหนื่อยลง จนเดินไม่ไหวมีแต่นั่งนั่งก็ไม่ไหวมีแต่นอนตีเสื่อตีหมอนหายใจกระแผ่วกระแผ่วจะตายแหล่มิตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพดีใจไหมญาติโยม ไม่มีใครดีใจเลยคุณพ่อนายพล อันนี้โลกมนุษย์นะ นอกจากนั้นยังเจ็บเจ็บปวดปวด ปวดแข้งปวดขาปวดตาปวดหูปวดฟันสารพัดเจ็บสารพัดปวด อันนี้ถามแล้วก็ไม่ดีใจ และนอกจากนั้นร่างกายเป็นรังแห่งโรค น่าคิดไหม รังแห่งโรค มีโอกาสเป็นโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคตับโรคปอดโรคไตโรคไส้โรคพุงเป็นต้นทั้งนั้นเลย แล้วข้อต่อไปมนุษย์โลกทุกชีวิตเกิดมาเมื่อวีซ่าหมดอายุ ก็ต้องกลับคือตาย ถามญาติโยมดีใจไหมจะได้ตาย ลองยกมือดิ เงียบเลยคุณพ่อนายพล คุณนายไม่มีใครยกเลยเห็นไหม แล้วก็สุดท้ายพลัดพรากจากกันแน่นอน เห็นไหมอันนี้คือโลกมนุษย์ แต่ว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เราก็มานึกถึงตรงนี้ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยมาบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน โลกมนุษย์เรา เห็นไหม มาบำเพ็ญบารมีที่โลกมนุษย์เรา เมื่อวีซ่าพระองค์หมดอายุก็เสด็จกลับไปพักผ่อนที่สวรรค์ชั้นดุสิต เมื่อสวรรค์ชั้นดุสิตวีซ่าหมดอายุพระองค์ก็เสด็จลงมาโลกมนุษย์มาสร้างบุญต่อบารมีธรรมต่อ เห็นไหม เมื่อวีซ่าหมดอายุโลกมนุษย์ก็ไปสวรรค์ชั้นดุสิตเสวยบุญ ทำอยู่อย่างนี้ในที่สุดบารมีเต็มพระองค์ก็พ้นจากชาติกันดารชรากันดารพยาธิกันดารและมรณะกันดารถึงฝั่งคือพระนิพพาน ชีวิตของพระองค์ จึงไม่เวียนว่ายตายเกิดในมนุษย์ภพสงสารอีกต่อไป นี่เพราะฉะนั้นโลกมนุษย์จึงสมควรสำหรับบุคคลผู้ปรารถนาบุญปรารถนากุศลปรารถนาสร้างบารมี คำว่าสร้างบารมีเมื่อกี้นี้หลวงตาฟังแล้วก็อิ่มใจ ให้ทานปุ๊บถวายปั๊บสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ ถ้าผู้ใดเข้าใจอย่างนี้ได้บุญสี่บุญคุณพ่อนายพลสี่บุญนะ ถ้าผู้ใดให้ทานมาตลอด รักษาศีลมาตลอดบำรุงบิดามารดามาตลอด แต่ก็สาธุอิ่มใจหรือสาธุอนุโมทามิ ถ้าผู้ใด สาธุอย่างนี้ได้บุญเดียวตลอดชีวิต หลวงตาเนี่ยเสียดายบุญ เห็นไหม โอกาสพ้นทุกข์ไม่มีเลย ถ้าสาธุอย่างเดียวอย่างมากมามนุษย์ก็แก่เจ็บป่วยตาย แล้วก็พลัดพรากจากกันไป ไปเกิดบนสวรรค์เมื่อวีซ่าหมดอายุก็ตกจากสวรรค์มามนุษย์ก็ได้ลงนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ แต่นิพพานะปัจจโยโหตุได้สี่บุญกามาวจรบุญมนุษย์ก็สวรรค์ไปได้ รูปาวจรบุญรูปภพอีก16ชั้นไปได้ อรูปาวจรบุญ สามารถเข้าถึงอรูปภพอีก4ชั้นได้และสุดท้าย ยกจิตให้พ้นจากวัฏสงสาร ถึงฝั่งคือพระนิพพาน ย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลและปรารถนานิพพานะปัจจโยโหตุ เห็นไหม เข้าใจเนาะ เดี๋ยวฝากทุกท่านทุกคนเอาไว้เนาะท่านคุณพ่อนายพลเนาะ วันนี้หลวงตา จันเด่นบอกว่าสัก5 นาที10 นาทีหลวงตาคิดว่าคงเกินแล้วนะ เพราะว่าคุณพ่อนายพลจะกลับไปทอดกฐินต่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นจึงขอฝากสรุปสุดท้าย ชีวิตเราเนี่ยสุดท้ายจริงๆนะ ร่างกายของคนเรานี้เป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมไม่รู้เรื่องอะไร น่าคิดไหม ยืนไม่เป็นนั่งไม่เป็นนอนไม่เป็นเดินไม่เป็น ไม่เจ็บไม่ปวด เป็นต้นร่างกายเนี่ยเพราะมันเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม แต่ใน ร่างกายนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่ากายนคร นครนครหนึ่ง เป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม แต่ในพระนครนี้ขออภัยนะดูมือหลวงตาจะได้เข้าใจง่าย ในพระนครนี้นิ้วกลางนี่คือพระราชาผู้ยิ่งใหญ่นามว่าจิตตราช เป็นผู้ปกครองกายนครนี้ แล้วในนครนี้ มีอมาตย์อยู่สองฝ่ายหนึ่งฝ่ายบาปสองฝ่ายบุญ น่าคิดไหม เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นคนบางคน ถ้าอมาตย์ฝ่ายบาปเข้าเฝ้าพระราชาทูลโครงการอันไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง พระราชาไม่วินิจฉัย สั่งการมาที่ร่างกาย ถ้าสั่งมาที่ใบหน้าบูดที่มึง คนเราก็เลยหน้าบูด น่าคิดไหม สั่งมาที่ปากด่าที่มึง แล้วอ้างับอ้างับแล้วด่ากันแหลกเลย เห็นไหม สั่งมาที่มือ ก็ทำไม่ดี พูดสรุปสั้นๆว่าคนเราไม่ดีเพราะเหตุนี้ ไม่ใช่เพราะร่างกายนะ แต่ถ้าหากว่าอยู่ไป อมาตย์ฝ่ายบุญเข้าเฝ้าพระราชาทูลโครงการอันดีงาม พระราชาก็ไม่คัดค้านสั่งมาที่ร่างกาย ยิ้มแย้มแจ่มใสน้ำเธอนะ ใบหน้าของคนเราก็เลยเอิบอิ่ม เห็นไหม สั่งมาที่ปากพูดเพราะๆนะ ธัญญาพูดกับสามีพ่อพ่อ มันอิ่มใจ สามีเรียกธัญญาก็แม่แม่ มากินข้าวด้วยกันนะพ่อนะแม่นะ อาหารแม่ทำเสร็จเรียบร้อยอร่อยอร่อยพ่อเห็นไหม มันก็เลยอยู่ด้วยกันอย่างผาสุก พออยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปไม่นาน อมาตย์ฝ่ายบาปเข้าเฝ้าอีกเอาอีกแหละ เห็นไหม เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงขอฝากสุดท้ายว่า อย่าหน้าบูด คุณพ่อในพลรู้จักหน้าบูดไหม รู้จักเนาะ ใครเห็นคนหน้าบูดนี่มัน ขนาดกินข้าวมันก็ไม่ค่อยอร่อย ท่านวงเดียวกันนะ ถ้าคนหนึ่งหน้าบูดบูดแล้วกินข้าวด้วยกันนี่หลวงตาเห็นอยู่ ไม่ใช่ไม่เห็นนะนี่นะ จะเป็นบูด ไอ้คนพูดก็บูดอยู่แล้ว พอเห็นคนหน้าบูดมันก็เลยบูดตาม กูอิ่มก็เลยไม่กินต่อเลย <laughs> กูกลืนไม่ลงเห็นไหม เพราะนั้นหลวงตาก็เลยว่าอย่าหน้าบูด อย่าหน้าบึ้งอย่าหน้าตึงอย่าหน้างอ อย่าโกรธคนอย่าเกลียดคนอย่าชังคน อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน เพราะมนุษย์แปลว่าผู้ใจสูง สามารถปรับปรุงแก้ไขพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นได้ มนุษย์เรา แม้จะผิดพลาดบ้างอภัยให้ซึ่งกันและกัน ค่อยบอกค่อยเตือนค่อยพูดค่อยแนะค่อยนำ เห็นไหม อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน และสุดท้ายอย่าเป็นทุกข์กับคนใดๆทั้งที่มีอยู่ในโลก ฝากจริงๆ ทำไมจึงฝากแบบนี้สุดท้าย เพราะเราทุกคนอาศัยพาสปอร์ตคือบุญของใครของมันจึงได้มาท่องเที่ยวโลกมนุษย์เรามาคนเดียวนะ ไม่มีใครตามมานะ เห็นไหม มาคนเดียว และสุดท้ายเป็นยังไง นี่ พระราชาจิตรราชกับอมาตย์สองฝ่ายเนี่ย เมื่อนครคือกายมันผุมันพัง น่าคิดไหม มันแก่ก็ตามไม่แก่แต่มันป่วยมากก็ตามเรียกว่านครกายกายนครมันผุมันพัง พระราชาอยู่ไม่ได้ทำยังไงพระองค์ก็ออกจากร่างกาย เมื่อออกปั๊บไปอำมาตย์ทั้งสองฝ่ายตามไปด้วย <laughs> น่าคิดไหม ร่างกายไม่ไปนะ พอพระราชากับอำมาตย์ออกจากร่างกายปุ๊บไป ลมก็เลยหมด น่าคิดไหม เมื่อลมหมดเป็นยังไง ไฟก็เลยออกอีก ธาตุลมออกก่อนธาตุไฟออกทีหลัง เหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำแข็งขึ้นเย็นขึ้นเย็นขึ้นเย็นขึ้น ก็เลยผูกคอบ้าง มัดคอมัดมือมัดเท้า ยกเข้ากระโหลง ในที่สุดก็หามไปเมรุ เปิดฝาเมรุออก แล้วก็เอากระโหลงแล้วก็ดินกับน้ำเข้าไป ร่างกาย เอาเชื้อเพลิงใส่จุดไฟใส่ แล้วก็ปิด ฝาเมน ก็เลยเผาไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวเลย ร่างกายไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวนะไม่รู้จักอะไร เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงไม่อยากให้ด่ากันด่าคนนะ เพราะร่างกายมันเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟย้ำอีกอยากให้อยู่ด้วยกันอย่าง เมตตาธรรม เด้อเข้าใจ เวลาไป ก็ไม่มีใครตามกันไป <laughs> จริงไหม คุณพ่อนายพันมีคนตามกันไปไหม มีไหม เวลาตาย <laughs> เนาะ ขนาดผัวตายเมียก็ไม่ไปตาม อย่างมากไปส่งถึงเมน จุดไฟเผาแล้วก็กลับบ้าน ร้องไห้ไม่เกิน3 วัน หัวเราะแหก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 บางทียังมีผัวใหม่เฉยอีกน่าคิดไหม เมียตายก็เหมือนกันเสียใจแรกๆพอนานไปหน่อยหาย อาจจะมีแฟนใหม่ก็ได้ ในโลกมนุษย์เรามีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเงินใส่ปาก5 บาท10 บาทสุดท้ายหลวงตาไปร่วมเก็บบัตร เคลียร์คืนจนหมด เอาให้ท่านเท่าไหร่10 บาทได้กี่บาทแล้วได้8เหลือ2เคลียร์เอาจนได้หมดทุกบาทจึงหยุดเคลียร์ น่าคิดไหม <laughs> เนาะ สุดท้ายมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเด้อ อย่าหน้าบูดอย่าหน้าบึ้งอย่าหน้าตึงอย่าหน้างออย่าโกรธคนอย่าเกลียดคนอย่าชังคนอย่าด่าคน อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน เมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน เพราะสุดท้าย พระราชาจิตรราชออกจากร่างกายก็มีบุญกับบาปไป ถ้าบาปมากกว่าบุญลงนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานก่อน บุญตามไปแต่ให้ผลไม่ได้ เมื่อใช้กรรม เบาบางลงไปบุญให้ผลจึงมามนุษย์ไปสวรรค์ได้ เวียนอยู่อย่างนี้ชีวิตของชาวโลกเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสุดท้ายสจิตตปริโยทปนัง ทำจิตของเรา พญาจิตราชเนี่ยเอาบาปออกให้หมดเอาบุญออกให้สิ้นพระองค์จะอยู่แบบเย็น สงบเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาเนาะว่าจะพูดสั้นๆเนาะเทวดาก็ยังปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอยู่ ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะเพราะฉะนั้นหลวงตาในนามคณะสงฆ์ จึงขออนุโมทนาสาธุการ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูป ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลที่แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีคุณพ่อ นายพลนอพลเอกธเนศวงศ์ชอุ่ม อดีตแม่ทัพภาคที่สองที่มาเป็นประธานและคุณนายครอบครัว ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี เราหลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรมน้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วและเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีราชกุลพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าพระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม นึกให้เห็นใบหน้าของพ่อนึกให้เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกทุกฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ซึ่งมี คุณพ่อพลเอกธเนศวงศ์ชอุ่มเป็นต้นขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ